มันจะมีคำถามหนึ่งที่คนอ่ะชอบถามพี่ก็คือทำไมพี่ไม่จ่ายเงินเดือนให้เด็กฝึกงาน เพราะหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเด็กฝึกงานที่อยู่ปวสปวชหรืออยู่มหาลัยเนี่ยส่วนมากเนี่ยเด็กฝึกงานเขาก็จะ rate ราคามันก็อยู่ที่ ห้าพัน ถึง หมื่นหนึ่งต่อเดือน ส่วนมากเนี่ยเงินก้อนเนี่ยมันจะเป็นเงินก้อนแรกของชีวิตเขาคือชีวิตเขาอ่ะจะจับเงินร้อยสองร้อยสามร้อยอะไรแบบนี้เงินที่พ่อแม่เขาให้แต่พอมาทำงานฝึกงานแล้ว มันทำให้เด็กหลายคนเนี่ยไม่เลือกงานแต่เลือกเงิน ส่วนมากงานที่เขา offer ให้เยอะๆเนี่ยจะเป็นงานที่ว่าเขาใช้แรงงาน พี่ก็เคยไปฝึกงานที่สิงคโปร์เพื่อนพี่เลือกที่ที่เขาใช้แรงงานเพราะว่าได้ตังค์เยอะได้หมื่นหนึ่งถามว่าหมื่นหนึ่งตามจริงอ่ะแต่ถ้าคุณจบมาแล้วอ่ะการันตีไม่เหลือเพราะไปเติมเกมไปให้พ่อแม่ไปกินข้าวไปกินชาบูไปกินเลี้ยง ห้าพัน นี่หมดโคตรเร็ว และเขาอะไรได้กลับไปบ้าง เงินก็ไม่ได้กลับแล้วก็ถูกใช้แรงงานอีกก็ไม่ได้อะไรแทนที่ว่าเด็กฝึกงานจะมาประตังพี่ก็เลยตัดสินใจไม่ให้เงินเด็กฝึกงานเลยพี่จะเขียนว่าบริษัทพี่จะไม่ให้เงินเด็กฝึกงานแต่ว่าบริษัทพี่จะสัญญาว่าจะให้ความรู้กลับและเพราะสาเหตุนี้มันก็เลยสามารถคัดกรองเด็กที่ว่าพร้อมที่จะมาฝึกกับเราจริงๆพร้อมที่ว่าจะเอาความรู้จากเราจริงๆถ้าเราไปดูพอร์ตหลังจากเขาฝึกงานเสร็จที่เนบูล่าเนี่ยจะเห็นว่าพอร์ตของเขาอะตึงกันหมดทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นอาชีวะไม่ว่าจะเป็นมอไม่ว่าจะเป็นเทคนิคพอร์ตของเขานี่พัฒนาขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ไม่ได้ตัดโอกาสเด็กที่จำเป็นต้องได้เงินที่แค่มีเงื่อนไขว่าถ้าคุณอยากมาฝึกงานกับที่ทำงานพี่แล้วเนี่ยคุณไม่ได้เงินแน่ๆแต่คุณการันตีว่าจะได้ความรู้เขาก็เลือกเองได้ว่าจะไปฝึกงานกับพี่ได้ความรู้หรือว่าไปฝึกงานกับที่อื่นที่เขาใช้แรงงานแล้วเขาได้เงิน ห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนอันนี้ก็แล้วแต่เขาว่าเขาต้องการ way ไหนถ้าเขาอยากได้เงินจริงๆแต่ไม่มีที่ฝึกพี่มีหลายสถานที่มากที่รับเด็กฝึกงานใน rate ราคา ห้าพัน บาทพี่สามารถแนะนำให้ได้